ครับผมลูกค้า อยากได้ โมบาย true gen3 นะครับ ผมก็จัดให้แล้วนะครับ โอเค ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดโทรศัพท์เนาะ กดค้างนะครับ มันจะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ ใช้ true gen3 นะครับ เพราะว่า Gen 3 มันค่อนข้างลื่นนะครับ ไม่อืดนะฮะ ทำโมบายตัวหนึ่งก็ แต่ตัวนี้จะมีการเชื่อมต่อ ทั้งหมดนะครับ ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิด หรือว่าปุ่มสั่งคีย์นะครับ ตัวนี้ใช้ Zello TeamSpeak นะครับ ผมใช้ได้ ครับ เปิด volume นะครับ เปิด volume ตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับเนี่ย เร่งให้สุดแล้วถอยมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ลำโพงจะดังที่ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีลำโพง2ชุดนะครับ โอเค สไลด์ไปครับ เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ volume นะครับ มันจะเป็นตัว volume หน้าจอนะครับ ให้เราสามารถเร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ โอเค พอขึ้นงี้แล้วก็ back กลับไปนะครับ เข้า Zello ครับ ใช้ Zello เข้า Zello ใช้ TeamSpeak เข้า TeamSpeak นะครับ โอเค ผมจะ test ในโหมด Echo นะ เราจะเร่งเสียงก่อนนะครับ ตกลงนะครับ แล้วก็เร่งเสียงขึ้นไปได้เลย ครับ 100% นะครับ แล้วก็กดลอง test ดูครับ ทดสอบ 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 1 2 3 4
ทดสอบ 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 1 2 3 4
นะครับ 1 2 3 4 5 test 1 2 3 4
1 2 3 4 5 test 1 2 3 4
โอเคนะครับ ก็ดังเสียงดังก็พอๆกับวิทยุตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นสายไมค์นะครับ volume เปิดปิดนะครับ อันนี้ตัวเปิดปิดโทรศัพท์นะครับผม ด้านข้างจะมีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่ภาคขยายนะครับ ตัวนี้ชาร์จ Gen 3 นะครับ โอเคครับ เวลาชาร์จตรงนี้จะเป็นสีแดงนะ เวลาเต็มก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เหมือนทุกๆคลิปที่ผม เคย test ให้ดูนะครับผม พอดีผม มือเดียวด้วย เนี่ยครับ เวลาชาร์จจะเป็นสีแดง เวลาเต็มก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนอีกรูนึงเราจะใช้ในการชาร์จโทรศัพท์นะครับ เวลาดึงให้ดึงตรงๆนะพี่ ดึงตรงๆออกมาเลยนะครับ มันจะ ไม่เสียหายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม จบครับ